หมอหลุยส์แผนไทยสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยาหอมให้ฟังอีกคลิปนึงนะหลายคนหลายท่านนะที่กังวลเรื่องยาหอมว่าทานแล้วจะเป็นนิ่วไหมทานแล้วจะเอ่อเกิดปัญหาไหมจะแสลงกับโรคอะไรไหมนะครับแล้วทานได้นานแค่ไหนหลายคำถามมากแล้วผงกากยาทานได้ไหมนะครับ ยาหอมนะฮะ มีส่วนผสมของเกสรทั้งหลายโกฐเทียนนะฮะ ยาฝรั่งชะมดเช็ดอะไรพวกนี้หลายตัวมากนะครับเป็นตัวเครื่องยาของหอมนะสรรพคุณคือบำรุงหัวใจคือยาหอมระดับมีสามอย่างมียาหอมบำรุงหัวใจ ยาหอมขับลมยาหอมแก้ไข้นะครับแล้วยาหอมเนี่ยเราเรียกยาหอมว่ารสเนี่ยรสสุขุม รสสุขุมคือรสกลางๆนุ่มนวลนะ เอ่อก็จะมีรสสุขุมเย็นสุขุมร้อนด้วย ยาหอมจะไม่ใช่จะไม่เรียกกันว่ายาหอมรสร้อนรสเย็นนะถ้าเรียกงั้นอาจจะไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกเป็นรสสุขุมร้อนหรือสุขุมเย็นนะครับส่วนยาหอมของหมอหลุยเนี่ยยาหอมบำรุงธาตุนะเป็นรสสุขุมเย็นนะครับก็จะดูแลความร้อนภายในนะลดความร้อนภายในได้ด้วยนะครับก็ทานแล้วจะเย็นนะฮะ ยาหอมนะคุณสามารถทานได้นะตลอดชีวิตเลยนะครับ ยาหอมวิธีชงนะยาหอมหนึ่งช้อนชาผสมน้ำร้อนหนึ่งแก้วกาแฟ ดื่มวันละสามถึงสี่แก้วเลยฮะตอนท้องว่างได้เลยนะครับ ยาหอมนะฮะ ผงของกากยาหอมเนี่ยทานได้หมด แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจ กังวล ให้คุณชงน้ำร้อนหนึ่งแก้วกาแฟยาหอมสักครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชานะฮะคุณตั้งทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้าที แล้วค่อยดื่มน้ำใสๆทิ้งกากได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่กังวลอะไรอย่างหมอเองเนี่ยหมอคนๆปุ๊บหมอก็ดื่มนะครับทั้งหมดเลยนะบางคนว่ากินแล้วจะเป็นนิ่วตกค้างไหมไม่มีฮะไม่มีเป็นนะครับนะฮะคนไข้หมอใช้มานานแล้วนะครับแล้วหมอเองก็ทานตลอดนะฮะฉะนั้นยาหอมคือตัวช่วยที่ดีมากคนไข้หมอเคย โดยเฉพาะหน้าร้อนนะอยากให้ทุกคนมีพกติดตัวไว้ เอ่อคนที่กำลังจะเป็นลมแดดเป็น heat stroke เนี่ยกำลังจะหน้ามืดเนี่ยเอายาหอมเข้าปากปุ๊บจิบน้ำตามเนี่ยฟื้นเลย ถือว่าเห็นผลเร็วมากนะครับยาหอมเนี่ยเหมาะกับคนที่ เหนื่อยง่ายหายใจไม่สุดไม่ลึกนะเอ่อคนที่แบบคือดื่มน้ำน้อยแล้วแบบเหนื่อยนะก็ดื่มยาหอมได้นะครับคือคือคืออาการที่จะเป็นหน้ามืดวิงเวียนดื่มได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้น ทุกคนสามารถทานได้แล้วทานได้ตลอดชีวิตยาหอมนะยกเว้นคนที่แพ้เกสรดอกไม้ แพ้โกฐเทียนเนี่ยทานไม่ได้นะครับมีแค่นั้นนอกนั้นทานได้หมดไม่แสลงโรคอะไรเลยฮะแล้วทานได้ตลอดชีวิตด้วย ยาหอมนะครับให้ความรู้เรื่องยาหอมอีกคลิปหนึ่งฮะ